สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมมาสอนสร้างหุ่นยนต์ ในยุคโบส ง่ายๆก็ คือ ใช้บล็อกเหล็ก กับบล็อกนี้ ก็ใช้บล็อก บล็อก รถ ไอ้ตัวเธออีก อืมใช้ อืมทำทำงานนิดหน่อย อย่าลืม กดไลค์กดทักทาย ให้ทำให้ด้วย เริ่มต้น ที่ บล็อกอันนี้ ก็ ถ้าถ้าใครมี ไอไอที่ทาปูนนี่ก็ ชิวๆใครใครมีอันนี้ก็ ทำยากนิดนึง อันนี้ก็ทำเจนถ้าใครไม่มีก็ กดทำ เริ่มต้นได้ต้น อัน เออไม่ใช่ วางบล็อกเลย อันนี้ ก็อัน นี้ ผม ใช้ อันสิบห้า อันนี้ ใครใครไม่อยากทำก็ ก็ดูดูหาหา หาทำใน ยูทูบ อืม ผมก็ตกแต่ง ไอ้ไอ้ได้ผมอ่ะ ผมสร้าง เจ้าลิ้น ในเกม วาย โรบอท เข้าตัว กับ คุณไม่เลย คูลี ผมอยากให้คุยแก่ ทำงานมันก็ห่วยแตก ให้เข้าคนต่อ คนต่อก็ เทพ เทพอยู่ แต่ผมผมใช้เป็น อันนี้ กับสิบห้า ก็หนึ่งเมตร ใครใคร อยากตกแต่งอีกก็ ทำได้นะ งานนิด ผมก็อดทนได้ เพื่อผู้ชมเพื่อผู้คนเอ๊ะ เพื่อคนดู เอ่อ ห้องผมผมไม่ยิ่งใหญ่เท่าห้อง คุณม่อนห้องยิงมัน กับช่อง พี่แป้ง พี่ปิ๊ก ผมก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ เพราะผม เคย ช่วยทางใจด้วยคนมีแรงใจทำคลิปต่อไป บ้านผมก็ไม่รวยอะไรมาก จนจน จนจนจนก็รวยรวยยัง ไม่รวยอะไรมากหรอก พอพอซื้อขนมได้ ที่จริงผมพูดไม่ชัด แต่ผมพยายามพูดแล้ว ครูผม ฝึกพูดให้ผมผมก็ มีแรงใจ นิดหน่อย ผม ผมไปเล่นน้ำสงกรานต์มาก็ ผมปะแป้งก็ คนที่ที่ ที่ผมเนี่ย คน ปักแป้งผมเนี่ย ผมเอาเอาแป้งปักคืน ใครใครอยากดู อะไรนะ เอ แหบแหบเจ็บกับรถ ก็ ก็ รอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมมาทำ อืมเอาเอาเงินนี้ใช้ ทั้งถือให้ บอปอดดิ ปอด ฮิ ว่า ใครอยากงู หุ่น ช่วยช่วยผมก็ พ่อผม พ่อผมก็ คน คน โมโหง่าย ผมอยาก ดูเป็นยูทูบเบอร์ชื่อปัน ชื่อ ชื่อชื่อดัง ถึงคุณม่อนกับพี่ คุณบัง คุณม่อนก็เป็นเคเออร์วายโรบอท ผมเพิ่งชอบ พี่ม่อนอยู่นะ เออ ชอบไหมชอบชอบคลิป ที่คุณม่อนแจกอย่างนั้น รีวิวก็ ก็กึ่งกลาง ไม่ไม่ว้าวงั้น ผมอยากดูไหมครับอุ้ยก็ ก็ผมไม่มีตังค์ตอนนี้ผมไม่มีตังค์เลย เพราะผมทำงานเยอะ ใครใครอยากดูดีก็ คลิปมีห้าห้าถึงทีที ห้า ทีห้า อันตอนนี้ ยังติดด้วย ใครใครอยากดู เกมวายโรบอทก็ไปดูที่ ช่อง อันแรกก่อนค่อยดู อันที่สอง อันที่สองผมทำนันนี้ ใครใครอยากดูแบบเจ็บก็ รอนิดหน่อย เอิมผมอยากขึ้นแบบแรกเดียว ให้ให้ ให้ตัวตัวหุ่นยนต์ เหลี่ยมเหลี่ยมมัน ให้มึงแบก บล็อกเหลี่ยมอยู่แล้ว ติดตามพรุ่งนี้ ผมทำให้นี้ใครใครอยากทำก็ นี่ ก็คน ที่ผมไม่ทำทำกันเลย ผมที่จริงผม อายุสิบขวบแล้ว เฮ้ย ให้ใจเย็น นี่โค้งข้าง นี่ ไอ้ตัวเลย คลิปจบแค่นี้